ที่ไม่มองแค่ฉันนั้นเป็นเครื่องมือคลายเหงาใจ ยังมีอยู่ไหมผู้ชายแบบนั้น
ถ่ายหมด ถ่ายให้หมด
เออเก็บหลักฐานไว้ เอาไปดูตอนสางเมาแล้วเป็นยังไง
ที่ได้ไหมผู้ชายหล่อ
นั่งดีๆนั่งเต็มๆดักนี่นะนั่งเต็มๆดัก
ถ่ายหมดถ่ายหมด
เออนั่งเต็มๆดักเออพ่อพ่อพ่อ
คนขี้เมาคนขี้เหล้าถ่ายหมด
เก็บเก็บเก็บ
อดรอสักแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราขอแจ้งหากำหนดการสักเล็กน้อย สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆพนักงานทุกท่านที่เดินทางมาถึง บริษัทนะฮะ ก็เป็นงานแฟนตาซีปาร์ตี้ปีใหม่การแต่งกายนั้นฟรีสไตล์ครับ หรือไลฟ์สไตล์ใครชอบสไตล์แบบไหนก็เชิญตามสบายนะฮะ
เพลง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 
อันนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยโดยประมาณว่า รอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ทำงานร่วม กันที่บริษัท แห่งนี้นะครับ ท่านที่มาถึงแล้วที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะก็ขอกราบเรียนเชิญลงทะเบียนได้ที่ คณะกรรมการ นะครับที่กองอำนวยการตรงไหนสักแห่งในบริษัทนี้นะฮะ
เจ๊เจ๊เวลายังมีอีกเยอะ
หลายๆท่านคงจะรับทราบกันดีนะครับ
โอ้คนหล่อคนหล่อคนหล่อเอง
และร่วมกิจกรรมมหาสนุกสอยดาวก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับนับจากตรงนี้
เข้าห้าคนแรกได้พอหนู
พิธีเปิดงานเลี้ยงปีใหม่งานแฟนตาซีปาร์ตี้ปีใหม่นะฮะโดยคุณสุรพงษ์กล่าวเปิดงานแล้วก็มอบรางวัล supply
โอ้นี่คือเจ้าของยาบ้าเหรอ
supply เรื่อง supply on นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็มอบรางวัลความปลอดภัยในการทำงานและอีกหลายอย่าง